ก็อันนี้ครับมาจาก ลาซาด้า เป็น พรมเช็ดเท้านะครับ อ่าสั่งมาสองอัน หน้าห้องกับห้องน้ำ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ฉีกครับฉีก สั่งมาหลายวันแล้วครับ เพิ่งถึง ว้าว
อุ้ย
สองผืนครับ ตรงปกครับ ตรงปก ของหน้าห้อง สวยครับสวย นี่ของห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เบา ตรงปกครับผม ใช้ได้สวย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ